ฤดูหนาวผ่านไปอะฤดูร้อนก็มาเยือนอากาศมันร้อนมากๆเลยใช่ไหม
ใช่งั้นเราไปหาที่เย็นๆกันเถอะ
ไปกันเถอะแล้ว
ไปเลย
ในคลิปวิดีโอนี้เราก็เลยจะไปสร้างเมืองใต้น้ำกันมันต้องเย็นแล้วก็สดชื่นมากๆเลยใช่ไหมแม่ ได้ของอะไรมาบ้างแล้วแล้ว ไหน
นี่ได้ของเต็มเลย
โอเคเราไปกันเถอะขึ้นมา
ไปเลย
มาถึงแล้วเร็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 วอากาศเย็นมากเลยว้าวอ้าว
มาทำอะไรกัน
วันนี้สวนน้ำ
ปิด
ปิดเหรอครับ
ตอนนี้อยู่นอกเวลาทำการจะไปไหนก็ไปอย่าเข้า
อ๋อ อะแต่ว่าเราเดินทางมาเราขอเล่นน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้กฎต้องเป็นกฎ
อ่ะ
ไป
มาไกลนะคะพี่
ออกไป
ทำไมทำไมต้องไล่พวกเราแบบนั้นรุนแรงขนาดนั้นด้วย
มันอยู่นอกเวลาทำการแล้วกฎต้องเป็นกฎ
อ๋ออ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับ
เก็บของไว้หมดเลยนะ
ได้ได้ครับเอาไปแล้วครับโอเคโอเคไป
ไอ้
ทำไมเขาใจร้ายจังเลยอ่ะ
อ๋อเขาพูดจาไม่ดีเลยอ่ะ
บอกหน้าให้เลย โอ๊ย เข้าใจอะไรยากจริงเลยเด็กพวกนี้นี่
เอาไงดีวะอเมแม่งรปภนะมันจะดุไปไหนวะแม่งแอคชิบหายเลย
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นตุ๊ด
ฮะ ดูออกเลยเหรอ
อุ้ยดูดูท่าดู
ดู มันแอคอยู่นะ
เฮ้ยมันอาจจะเป็นก็ได้เฮ้ย
ดูดิดูดิ
กระดึกกระดึกด้วย
อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลพี่จริงๆอยู่ต่อหน้าแล้วอะไงดีวะ
อ่ะไม่มีแผนแล้ว
แผนอะไรอาเม
ฮะ
บอกอาอูมาสิว่าแผนการนี้มันจะ work จริงๆใช่ไหมอะ
โอ้มัน work แน่นอน
งั้นก็ขึ้นมา
เลย
เราจะปลอมตัวเป็นรปภกันนะครับเพื่อนๆว้าว Let's go boy ไปเร็ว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 ไปเดินไปปิ๊บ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  โอเคตามนี้นะ
โอเค
ไปเร็วไปเร็วเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยครับครับ
ผมยามเช้า
หนูยามเที่ยง
เรามีหน้าที่มาเป็นยามเพื่อดูแลสระว่ายน้ำที่ต่อครับผม
โอเคเลยแต่ต้องระวังด้วยนะเมื่อกี้มันมีเด็กกระโปรงประเภทพานแถวนี้มันจะเข้ามาเล่นในสวนน้ำพวกแกต้องกันมันให้ดี
รับทราบครับผมไม่ต้องห่วงครับนายส่งผมมาเพื่อดูแลสองเท่าแล้วเดี๋ยวเจอกัน
แล้วค่ะ
โอเคงั้นยามเย็นไปก่อนนะ
ยามที่ยามเย็นเหมือนกันเหรอครับ ยามเช้ากับยามเที่ยง อย่าทำตัวพกไว้อย่าทำผม เอาไปโอเคไปแล้ว โอเคไปแล้ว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  ของไว้ตรงนี้กันก่อนอุ้ยได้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  ว้าวเอาเองเราถึงสระว่ายน้ำแล้วยังอยู่ไหมยังไม่อยู่แล้วโอ้โหไปก่อนแล้วจ้า ก่อนอื่นเลยนะเราต้องลงไปถอดเสื้อด้านล่างก่อนเพราะว่าเราเตรียมชุดว่ายน้ำมาอยู่ข้างในนี้แล้วเพื่อนเอาไปแล้ว
ยังไม่จบเลย
อเมอเมไม่ลืมตาในน้ำละน้ำตอนนี้เนี่ยมันร้อนอยู่หรือเปล่าอเม
ร้อนอยู่เลยอะ
ใช่มันยังร้อนนะครับเพราะมันโดนแดดเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีน้ำแข็งแห้งเราจะลงน้ำแข็งแห้งกัน
ยายลงมาเลย
อเมลงไปแถวนู้นก่อนเดี๋ยวเอาจัดการให้เลยผมจะลงน้ำแข็งแห้งลงไปนะครับดูมันจะเป็นยังไง ว้าว บึ้ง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 
ข้างล่างเย็นมากเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
อืม อุ้ยเป็นไอเย็นเลยนี่หว่า
ใช่
ตอนนี้มีหมอกอยู่ในฐานทัพของเราแล้วเมย์ดูดิ
เออคุณเห็นอะไรไหม
นี่ มันเท่มากเลยว่ะทุกคนดูควันมันออกมาจากเสื้อพี่เมย์พี่เมย์ลองดึงดึงเสื้อออกมา
มันเย็นตูด ไปถึงตรงนั้นเลยอะ
อุ้ยมันหนาวนะเนี่ย ปะทุปะทุอือหืออือหือเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกัน พี่เมย์ชอบมากเลย เย็นมาก อย่างแรกเลยที่เราต้องมีในเมืองใต้น้ำของเรานั่นก็คือความสวยงามของกระถางต้นไม้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะ
นี่ โอเคเดี๋ยวเราลองไปหลงกันดูในพื้นที่เมืองของเราตรงนี้นะครับมีพื้นที่ใหญ่พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโต๊ะเก้าอี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเวลาเรานั่งพักผ่อนเราจะวางไว้ตรงไหนดีอะ
ตรงนี้ดีกว่า
โอเคเราตั้งกันเลยนะระวางโต๊ะลงไปแบบนี้
มาเก้าอี้ไปด้วย
ใช่และเราก็จะวางกระถางต้นไม้ไว้ตรงนี้นะครับทุกคนเราจะสามารถนั่งชิวๆได้เลยไหน
โอ้โห
แต่ว่าเมืองมันโอ้โหมีแค่นี้มันไม่พอหรอกเราต้องมีอะไรอีกอะ
เราต้องมีที่นอนมีเตียงแล้วก็หมอนแล้วก็ผ้าห่ม
โอ้ โอเคไปเอามาเลยชิ้นแรกก็คือโอ้โห
เฮ้ยเอาละเอาไปหน่อย
ยก ยกยกไหวได้ไงอะ
เฮ้ย
เอ้ยเกือบนี่มันของแก๊งหมีไม่ใช่เหรอ
ยืมก่อนไม่เป็นไรหรอก
นี่ค่อยๆจมแล้วอุ้ยแต่ว่ามันลอยน้ำอ่ะทำยังไงดีลองกดลงไปนะนะ เอ้ยลงไปไหมผมไม่รู้นะครับว่ามันสามารถที่จะลอยน้ำได้หรือเปล่าโอ้ลองปล่อยดูนะ ว้า มันลอยน้ำเย้ เดี๋ยวผมจะลองเอาอิฐนี้นะถ่วงน้ำหนักดูมาลองกันดู วัด ว้ามันได้ผลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองลงไปนอนดูก่อนว่ามันสามารถนอนได้หรือเปล่าจริงๆแล้วพี่เมย์นะต้องทำอ่ะ
เฮ้ยเราลงไปแล้ว เข้าไม่ได้
มันไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวจะลองให้พี่เมย์เข้าไปดูเข้าไปนอนให้ได้นะ มุดเข้าไปได้ไหมเนาะ ตัวตัว
กำลังจะเข้าอีกนิดเดียวเอง
ผมว่ามันไม่ work แต่ไม่เป็นไรผมเห็นอันนั้นอยู่ด้านหลังผมว่าเราเอาไอ้ที่มันลอยได้มานอนแต่น่าจะง่ายกว่านะเปลี่ยนแผนดีกว่าว่ะ
วิ่งมันหลุดเลยอะ
เรามีที่นอนแบบใหม่นะครับทุกคนดูนี่ โอ้โห
อันนี้ใหญ่กว่า
ของพี่เมย์ก็สามารถนอนได้แต่มันไม่สามารถลงไปด้านล่างได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเพราะว่ามันสบายมากเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูย่า ว้าว หนึ่งสองฮึบหนึ่งสองฮึบหนึ่งสองฮึบ โหชิลมากเลยถ้าเกิดเรานั่งอาบแดดนะครับเราก็อยู่ตรงนี้ได้ถ้าเกิดเราร้อนเราก็ลงไปใต้น้ำนะครับแล้วก็เกิดง่วงนอนเราก็นอนตรงนี้ไปที่นอนสลับสองคนด้วยนะ
มันใช่
ว้าวแกะเลยครับ โอ้แต่กินธรรมดาเนี่ยมันจะธรรมดาไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองลงไปกินใต้น้ำกันนะครับเพื่อนๆ เออเอาไปกินดู สุดยอดไหมซาบซ่าไหม
ตามมากเลย
ฮะ
ร้อนจะร้อน
อะไร
เอ้า เฮ้ย ไอ้ยามสองคนเมื่อกี้ไปไหนวะให้มาเฝ้าโอ้ไปเล่นอยู่ไหนวะนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย อย่างนี้อันตรายเกินไปนะ เราจะสร้างเมืองข้างบนน้ำไม่ได้หรอก
เราอยู่ใต้น้ำ
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเมืองใต้น้ำกันต่อ
โอ้ยยามสองคนนั้นเป็นไงบ้าง
จักรยานจักรยานสี
แล้วจักรยานมาในเมืองเราเหรอ
ใช่แล้ว
มาเร็ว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 เลยเดี๋ยวก็ยามมาเร็วเร็ว อึ๊บเดี๋ยวยกไม่ไหวละยกไม่ไหวขึ้นมาหน่อยอึ๊บยกไม่ไหวว้าย โอเคทุกคนเรามีจักรยานแล้วเรามีของมาอีกไหมเอามาอีกเร็ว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 เอามาให้หมดเลยอูชึบอึ๊บเออว้าวอูเล่เล่ ว้าวเราจะไปจัดปาร์ตี้ใต้น้ำกัน
ได้
แล้วก็มีอะไรอ่ะอันเนี้ย
คูเลเล่
นี่อูเลเล่ฮูลาฮูป ฮูลาฮูปก็มีชุดบาสด้วยนะเพื่อนๆมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
วิมีแว่นดำน้ำด้วย
เราจะดำน้ำกัน
ดีเลย
โอเคเราไว้อย่างนี้ก่อนแต่ที่สำคัญคือถ้าเกิดยังกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยังจะสามารถเห็นไอ้พวกนี้เรานะครับเพราะมันใหญ่เกินไปเราจะออก
งั้นเราก็ปาทิ้งเลย
เอาไปดิย่า เดี๋ยวลองปั่นจักรยานกันก่อนจักรยานปั่นในน้ำได้จริงหรือเปล่า
วิ ปั่นได้ดิ
เราลองกันดูไหม
เลย
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจักรยานเนี่ยสามารถปั่นในน้ำได้จริงหรือเปล่า หุ้ย
ใช่ปั่นได้
ปั่นเอาใหม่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 มันปั่นได้จริงเหรอมันปั่นได้จริงนะแต่ว่าเราต้องห้ามหยุดเลยอ่ะ
ได้ด้วย เก่ง
โอเคเดี๋ยวเราจะจอดจักรยานไว้ตรงไหนดีอาเม
ไว้ริมๆเลยมันจะได้ไม่ลอยไปไหนไง
โอเค
เฮ้ ยล็อกไว้ล็อกไว้
ไว้ตรงนี้มีจักรยานด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูว่าอุปกรณ์ที่เหลือเนี่ยของเรามีอะไรมาแล้ว
โอ้อันนี้มันใหญ่เกินไปอ่ะเอามันออกได้ไหม
นั่นเป็นความคิดที่ดีเลย
เฮ้ยอย่าไป
ย่า อะไรที่มันลอยน้ำเนี่ยเราจะไม่เอาลงไปนะครับเพราะว่าเราจะทิ้งหมดเลยบาสเกตบอลมันสามารถลอยน้ำได้อะพี่เมย์
เอามันลงมาเล่นได้
แต่อูจะทำอย่างนี้ให้ดู
ทำยังไง
ทุกคนเคยเห็นไหมครับว่าเอาบาสเกตบอลลงไปด้านล่างแล้วปล่อยมันจะลอยขึ้นข้างบนรอนี่นะแป๊บนึงนะ
ตื่นเต้น
ดูนะว่าบาสเกตบอลเนี่ยมันจะลอยสูงขนาดไหน อยู่ไหนแล้วอะ แค่นี้เหรอ เอ้าแค่นี้เหรอมันขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยมันขึ้นมานิดเดียวเองมันไม่ได้สูงเลย
เอ้า นั่นแสดงว่าลูกบาสเนี่ยลอยได้เราจะเอาทิ้งไปนะครับไอ้นี่เนี่ยมันเอาลงน้ำได้ไหมอะ
เอาลงได้
ได้จริงเหรอมันไม่ได้นะ
เอ้า
ตอนนี้ผมพยายามเอาฟองอากาศออกเพราะว่าฟองอากาศมันทำให้สิ่งของเนี่ยลอยได้แต่ถ้าเกิดไม่มีฟองอากาศเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะลอยได้หรือเปล่าแต่ผมเอาน่าจะออกอุ้ยยังไม่หมดเลยเดี๋ยวลองกันดู ปล่อย วิมันจมนานขึ้นงั้นเราไว้ใต้เก้าอี้นี้ก่อนละกันโอเคเราจะไว้อย่างนี้ก่อนจนกว่ามันจะอมน้ำนะเฮ้ยทุกคนดูดิ เรามีทัตทูอะเบ
เฮ้ยยังไม่อยากสักอ่ะ
เราสั่งกันเถอะ
เฮ้ยนี่นี่นี่เอาลายนี้
อินซีเหรอ
ใช่เอาตรงนี้เลย อยากลองมานานแล้ว
ว้า ย
เอ้า
อาเมเป็นโลมาได้ไหม
ได้เลย
ใต้น้ำสิต้องถักใต้น้ำเพราะเราอยู่มือใต้น้ำไปเลย
อ๋อ
ส่วนผมต้องลายนี้เลยครับทุกคน <laughs> ลายหัวกะโหลกยักษ์เอาตรงไหนดีวะ ตรงไหนก้านท้อง ลองก้านท้องก้านท้อง โอเคเราจะแปะตามก้านท้องกันไหน นี่เดี๋ยวมาดู <laughs> มองจากมุมนี้มันดำๆแล้วนะ คือมันมันมันขี้เกียจมากเลยอะแสดงว่าอูสักเสร็จแล้วป่ะของอูเร็วมากเลยอะ
ใช่ ของอูเร็วมากเลยมันใหญ่มั้ง
ใช่เหรอของพี่เมย์ก่อนได้ไหมของพี่เมย์นานแล้ว
ลองดิ ได้
ปล่อยออกมา ชะเดมว้าวแฟน
ไอ้น้องลงมา
เดินไปลงมาไม่ลิงไหนแล้วไม่ลงมาลงมาแล้วมาดูขี้เกียจผมดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรตรงนี้
เรียกผมว่าพี่อู่ขวานซิ่ง แก๊งหัวกะโหลก ว่าไงวะโอ้โหเราแต่งบ้านมาตั้งนานนะครับตอนนี้เนี่ยมีแค่โต๊ะและก็เก้าอี้และที่สำคัญมีแค่จักรยานที่อยู่ตรงนี้เองอะ
นี่
เฮ้ย
แม่มีบทเพลงเพลงหนึ่งให้อาอู
แต่ว่าเราต้องไปเล่นด้านล่างนะสิ
ได้เลยลงไปเล่นด้านล่างกัน
โอเค อาเมต้องว่ายน้ำผ่านห่วงนี้ให้ได้โอเคไหมแล้วเล่นอูคูเลเล่
ได้
ไปเลย โอ้โห ดันไม่ลงเลยดันไม่ไปเลย อ่ะช่วยช่วยช่วย ไปแล้ว
เอาเอาแล้วน้องพี่เพียงมีเล่นไหม
เล่นมาอะไร
มีเล่นป่ะวันนี้เรามีความสุขเราเลยมาเล่นน้ำกันเออจ้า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 
โอเคลงไปรอใต้น้ำก่อนเดี๋ยวยังมาแล้วนี่ทุกคนเรามีของอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เราจะไปแต่งด้านล่างกันโอ้อันนี้นี่อันนี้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 ผมว่าใช้ได้นี่คือเครื่องออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเราจะวางไว้อยู่แถวๆบริเวณตรงนี้ นี่ โอ้เรามีหอยด้วยนะอันนี้คือเพื่อนของเราเหรอมันไม่มีชีวิตแล้วอ่ะ โอ้
โอ้ยเอา
อะไรอ่ะ
ผมอามีมันเลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีคลิปอยู่นี่
เฮ้ยเอาติดกิ๊บแฮมไปหน่อยได้ไหม
ได้เลยแต่ว่าเราต้องไปติดด้านล่างนะ
ติดใต้น้ำติดใต้น้ำ
ตอนนี้เนี่ยพี่เมย์เวลาอยู่ใต้น้ำนะครับทุกคนหัวยุ่งมากเลยอ่ะผมต้องทำการติดกิ๊บให้กับพี่เมย์หน่อย แต่ยังไม่ได้เลย
ได้แล้วเลย
งั้นเราต้องติดกิ๊บอย่างนี้เดี๋ยวเราลงไปใต้น้ำมันจะเป็นยังไง ติดไปเยอะๆใช่นี่โอเคลองดำน้ำลงมาซิมันยุ่งไหม ว้าวไม่ยุ่งแล้วสุดยอดไปเลย ตอนนี้เนี่ยเราต้องลงไปด้านล่างกันแล้วไปไปกันเถอะแจกจ่ายอาวุธเลย
กระจายอาวุธ
เดี๋ยวเราไปเจอกันใต้น้ำนะครับเพื่อนๆ ได้เวลาปาร์ตี้ของจริงแล้วทุกคนเรามาจัดลูกโป่งปาร์ตี้ดีกว่าพี่เมย์ได้เวลาปาร์ตี้แล้ว นี่คือน้ำที่เข้ามาในเมืองของเราตลอดเวลาเลยนะครับและเราจะใช้ลูกโป่งนี้ในการทำปาร์ตี้ลูกโป่งน้ำกัน
อู้ลูกโป่งน้ำ
ย่าโอ้มันจะ
อุ้ยพองแล้ว
มันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆครับทำให้เรามีลูกโป่งน้ำจำนวนมากและมันจะลอยใต้น้ำได้ด้วย
เฮ้ยดีจังเลย
ใช่โอเคเรามารักกันโอ้ใช่ปะ ฮ่า
โอ้โหกล้ามแขนอ่ะอูเป็นมัดๆเลยอะ
สุดยอดเลยให้ชมอะไรกล้ามแขน นี่แล้วพอมันลอยอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอเราเอาลงไปใต้น้ำมันจะเป็นอย่างนี้ พอดีปาร์ตี้ลูกโป่งน้ำ เย้ ว้าวว้าวตอนนี้เนี่ยปาร์ตี้ลูกโป่งน้ำนี่เริ่มขึ้นแล้วเราลุยกันเลยดีกว่าไหม
ลุยเลย
ไปกันเลย เรามีอีกแบบหนึ่งที่เราจะลองเล่นกันพี่เมย์
อุ้ยมันเป็นลูกเล็กๆน่ารักน่ารัก
พี่เมย์แม่งเหมือนกัปตันแจ็คสเปโร่เลย แต่ผมจะทำอะไรดู magic ดูเอ้าเอาทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ มันลวกบางอันอะ
มันไม่ได้บางอันมันหลายอันเลย
นี่ไงเริ่มมาแล้ว
โอ้โหโหลเหมือนเดิมอ่ะไม่น่าหรอกมันเป็นแบบนี้ทุกคนดูนี่ดิ
ว้าย
โอ้อันนี้ไม่ work เลยอ่ะ
โอ้เฉาะลงเอ้า ไปเลยเหรอ
ไม่เล่นแล้วดีกว่าหิวขนมไหม
หิวน้ำหิวน้ำ
โอเคโทรศัพท์เราอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงลงขาพี่เมย์ลงไปเอาโทรศัพท์หน่อยเร็ว ครับฮัลโหลครับสั่งขนมหน่อยครับ ใช่ครับอยู่เมืองใต้น้ำ hiend ครับอ่ะเอาไม่เยอะเลยครับแค่นี้แหละครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาขนมมากินกันมีปาร์ตี้แล้วแต่ว่าไม่มีใครเลยอ่ะมีแค่เราสองคนได้ยังไง
อ๋อมันเหงาเหงาเลยนะ
เอาโทรศัพท์ใต้น้ำมาหน่อยเร็วเห็นโทรศัพท์ไหมอ่ะโทรศัพท์เดี๋ยวโอ้นี่ไงพี่เมย์
อยู่ไหนอะ ไหน
ลงไปโทรศัพท์เร็วอยู่ตรงนี้เราจะโทรเรียกเพื่อนของเรานะครับมาปาร์ตี้กันฮัลโหลมาปาร์ตี้กันเลยเพื่อน
เฮ้ย
ได้เลยเดี๋ยวเจอกันที่ hiend City Water Park เพื่อนเรามาแล้ว มาต้อนรับเพื่อนกัน ตอนนี้เพื่อนเรามาเพียบเลยพี่เมย์เราไปหาเพื่อนกันเถอะ
ไป
ไปเลย
ทุกคนตอนนี้รู้สึกใจว่ามีเพื่อนมาเที่ยวปาร์ตี้เต็มเลย <laughs> ไม่ยอมลุกขึ้นมาเลยนะและอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเราออกกำลังกายใต้น้ำมันก็จะไม่มีเหงื่อมันก็จะเจ๋งมากทุกคน
ไม่มีเหงื่อเลยอ่ะออกกำลังกายได้ทั้งวันเลย
สุดยอด หอมไม่ได้ตัวโดยที่ไม่มีเหงื่อด้วยนะ
เมื่อกี้มีเผาให้ผ่านด้วยต่อออกกำลังกาย
เจ๋งมากเพื่อนเรานี่เอง
อุ้ยโทรศัพท์ดัง
อุ้ย
ไหนอะโทรศัพท์มันอยู่ไหนอะมันดังอะโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์เอาโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์อ้าวโทรศัพท์ดัง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ก่อน
ฮัลฮัลโหลครับอ๋อขนมมาแล้ว
เฮ้ยขนมมา
โอ้อ๋อได้ครับครับอ่าเดินมาส่งได้เลยครับอยู
อยู่ใต้น้ำ
่ ใช่ครับอยู่เมืองใต้น้ำใช่ครับเมืองใต้น้ำเลย
เฮ้ยบ้านหลังไหนวะ สวัสดีครับพี่ ไหนวะ ฮะสวัสดีครับมาส่งแล้วครับพี่
อ๋ออ๋ออ๋อสวัสดีครับมาส่งใต้น้ำด้วยเลยครับกำลังมีปาร์ตี้ใต้น้ำอยู่ไปกันเถอะ
อาหารมาแล้วครับ เอ้ยเอ้าใต้น้ำที่ดำน้ำก็ไม่มีให้กูเอามาแล้วครับ อาหารมาส่งแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ชุดเบอร์เกอร์มันจะพากูตาย
ขอบคุณมากครับที่มาส่งครับโอเคเดี๋ยว บทบทคุณมีแค่นี้เหรอเนี่ย
รอตั้งนาน
ได้เล่นแค่นี้แหละครับบทวันนี้ขนมลงมาเต็มเลยดูครับปาร์ตี้ขนมของพวกเรา ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวไปดูเมืองใต้น้ำกันก่อนไหมครับ
ไหนครับเป็นยังไงบ้าง
ไปกันเลยลงไป ดูดูเหมือนชุดเบอร์เกอร์จะทำให้บอสลอยน้ำไม่ได้นะครับเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยบอสสนใจมากเลยเอาเชิญนั่ง <laughs> นั่งเฉย
อย่าบอกนะ นี่คือโทรศัพท์
ใช่
สื่อสารที่สั่งข้าว
นี่แหละโทรศัพท์สื่อสารของพวกเรา
อ๋อบริษัทส่งข้าวเรียกกลับแล้วไปเลยครับ
โอเค ไปเลยครับบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับ
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขนมมีเยอะมากเลยครับเพื่อนๆครับมีฮานาเม่ด้วยทวิสโก้เฮ้ย เทสโต้เลยเหรอ
นี่
คอนเน่ทวิสตี้ปาปริก้าและเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
จ้า อุ้ยอันนี้มันเป็นเยลลี่ที่มันยาวๆงั้นเราไปกินใต้น้ำกัน
ไปกันเถอะ ตอนนี้เรามีเยลลี่แล้วนะครับทุกคนไปกินกันเถอะ
กินใต้น้ำกัน
เธอรสอะไรอ่ะ
อันนี้รสโคลา
วายฉันรสองุ่น
อุ้ยน่ากิน
ไป ไปเลยแล้ว go
เฮ้ย เอะอาโวยวายอะไรกันวะ เฮ้ยยามสองคนนั้นน่ะอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย ลงมาทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่มันไอเด็กกระเป๋าสองคนนั้นนี่หว่า ขึ้นมา
ไอเด็กชั่วพวกนี้
ปล่อยขึ้นมา กูยิงนะ ยัง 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 ยังอีก ยิงนะ ยิงด้วย ขึ้นมาเลย เออกระสุนหมด กระสุนหมด ขึ้นมา ขึ้นมา ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ยัง
ไอ้พวกเด็กชั่ว ไปเลย ไม่มีไป
ไปเร็วไปเร็วพี่แมนเข้าไปก่อนเข้าไปตรงนี้ก่อนเร็วเร็ว พี่แมน ทำไมเขารู้แล้วอ่ะเอาไงดีเลี้ยวขวาสองหนึ่งเบี้ยวไปแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวเลยสามสอง หนึ่งไปเร็วโอเคทุกคนไปเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย มันล็อก